คุณผู้ชมครับวันนี้มีเรื่องสีสันเล็กน้อยนะครับเป็นเรื่องของประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์เป็นบุคคลที่มี คนรักแล้วก็คนที่ไม่ค่อยรักเยอะมากเพราะพี่แกชัดเจนเขาบอกชีวิตคนเราเนี่ยผมสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นชีวิตผมชนะเพราะผมเป็นคนฉลาดแล้วเขาบอกว่าผมเป็นคนคิดใหญ่ เพราะในเมื่อต้องคิดอยู่แล้วต้องคิดให้ไปถึงดวงดาวเลย เขาขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่บ้ากีฬามากนะครับบ้ากีฬาแค่ไหนวันนี้จะพาบุก Office ของโดนัลด์ทรัมป์ครับ นี่ครับ Office ก็มีคนแซวนะครับว่าใหญ่มากแล้วก็รกมากด้วยนะครับเป็นคนบ้ากีฬาเดี๋ยวผมจะพาไปดูมุมที่ผมเก็บของที่ระลึกนะครับนี่ผมมีเพื่อนเป็นนักอเมริกันฟุตบอลเห็นหมวกไหม แล้วก็มีเข็มขัดมวยอันนี้ เดี๋ยวนี่อันนี้ไมค์ไทสันให้ผมมาเลยนะ แล้วเดี๋ยวคุณอยากรู้ไหมว่านักบาสที่สูง216เซนหนัก160กิโลเท้าใหญ่แค่ไหนนี่ครับเขาให้รองเท้าผมมานะครับเขาให้รองเท้าผมมาโอ้โหผมเดินออกมามีแต่คนมองนี่คือรองเท้าของชาคิลโอนิลนะครับฉะนั้นนี่ก็คือความคลั่งในกีฬาของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ